พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกวัดคงคารามหรือบางคลานใต้นะครับ สร้างพ.ศ. 2528 นะครับ พิมพ์นิยมเศียรโตกลมหรือหน้าหนุ่มนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ผ่านการล้างผิวมานะครับ แต่เนื่องจากเจ้าของเดิมได้นำพระไปล้างผิวมา เมื่อเอาเนื้อนิยมมาเทียบเห็นไหมครับ ผิวพระที่โดนล้างนี่จะออกลักษณะทองเหลืองนะครับ ซึ่งตามซอกก็จะเป็นพระคราบดำๆสภาพเดิมๆนะครับเห็นไหมครับ พิมพ์นิยมเศียรโตกลมหรือหน้าหนุ่มองค์นี้ถือว่าเป็นพระอีกองค์นะครับ ถึงเป็นพระที่ผ่านการล้างผิวมา แต่ก็เป็นพระอีกองค์ที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่าย พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ และก็ตามซอกก็ยังเห็นคราบขี้เบ้าแบบเดิมๆนะครับเห็นเมื่อเราพลิกดูด้านข้างเราก็จะเห็นรอยแต่งไม้เสนียดนะครับ แต่งมาแบบคมๆเลยเห็นไหมครับ ถือว่าเรียบร้อยสวยงามครับ เมื่อเราพลิกดูด้านหลังนะครับวรรณะผิวท่านไม่ราบเรียบเสมอกันมีวรรณะอ่อนแก่เห็นไหมครับ แล้วก็มีเนื้อเกินด้วยนะครับ ยิ่งทำให้พระองค์นี้พิจารณาง่ายนะครับ ฐานพระองค์นี้เพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลย ก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ และรอยตำหนิจากอุเทนก็สามารถพิจารณาเห็นคราบขี้เถ้าติดอยู่เต็มนะครับ